สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสแมนต้ามีเมนูหมูสับผัดหอมใหญ่ไข่ดาวราดข้าวมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนและใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ มันร้อนได้ที่แล้วให้ใส่ไข่ตามลงไปค่ะ ให้คุณทอดไข่ดาวแบบสุกมากสุกน้อยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ เมื่อทอดไข่ดาวสุกแล้วให้ตักไข่ดาววางบนข้าวสวยและพักไว้ค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้ยกกระทะกลับไปตั้งไฟเหมือนเดิมและใส่หมูสับตามลงไปค่ะ ให้คุณผัดหมูสับจนกระทั่งหมูสับสุก หากมีน้ำมันในกระทะเยอะเกินไปให้ตักน้ำมันออกบางส่วนค่ะ เมื่อหมูสับสุกแล้วและมีน้ำมันเพียงพอแล้วให้ใส่กระเทียมสับตามลงไปค่ะ ต่อมาให้คุณผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันจนกระทั่งกระเทียมมีกลิ่นหอม เมื่อกระเทียมมีกลิ่นหอมและมีสีเหลืองนิดๆให้ใส่หอมใหญ่ตามลงไปค่ะ ใส่น้ำเปล่า ใส่ซอสน้ำมันหอย ใส่ซอสถั่วเหลือง ใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำตาล หลังจากนั้นให้คุณผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันอย่างเบามือค่ะ ต่อมาใส่ซีอิ๊วดำตามลงไปค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายให้ใส่พริกไทยป่นตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน หมูสับผัดหอมใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณตักราดข้าวที่เตรียมไว้และเสิร์ฟทันทีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ